ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ไพแม่ไพเพิ่นฝันเห็นเลขลอยมาวังวันพฤหัสค่ะ เห็นเลขลอยมาตัวสีแดงจึ้งครึ่ง37เข้าลาวตรงๆ ค่ะ เข้าลาวตรงๆ ค่ะ ฝันวันพฤหัสมาเข้าลาวเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้ว ของวันที่13ตำลาววันที่13ค่ะ แม่ไพเพิ่นฝันเพิ่นมักแม่นลาวเด้อค่ะ จะไปซื้อลาวก่อน เพิ่นเข้าลาวมาสองสามงวดแล้วค่ะฝันล่าสุดนี่ฝันเห็นเลขลอยมาค่ะสามเจ็ดตัวสีแดงจึงคืงมันออกลาวหมึกหมึกของวันศุกร์ค่ะเจ็ดสามค่ะคือว่าเข้าลาวเพิ่นฝันมันมักจะไปลาวเด้อค่ะช่วงนี้เลขแม่ไพ่ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ฝันแล้วค่ะ จะเป็นตัวใด ไปติดตามแม่ไพ่ได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้แม่ไพ่เนาะเล่าวเขาสามหมวดพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาม
ค่ะ
อืม
งวดสี่งวด
เริ่มเขาเล่าวแล้วเริ่มเขาดีเด้นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนี่ก็เมี่ยงก็ไปตี
สามสาม
สามเจ็ดที่ว่าร้อยม่านบ่
สามเจ็ดที่ร้อยมา
แม่น
อืม
นั่นเด้
อ่ะนะครับ
ตรงตรง
เขาบอกอยู่เนาะว่า
ค่ะ
ก่อนสิไปไทยก็ซื้อลาวก่อนเด้อนะครับสามเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เพิ่นมาให้เป็นหกเก้าเจ็ดสามเจ็ดก่อนที่จะมาสามเจ็ดเนี่ยเพิ่นว่าเรียกร้อยมาก่อนเลยเด้
ค่ะ
อันผู้เจ้าที่ต้องมานะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็ฝันใหม่ก็เลยได้มาลงต่อกันเนาะ
ค่ะ
FC อาจสิงงว่าเออซื้อตัวใดมันก็อาจสิงงจักหน่อยแต่ว่าเขาก็เว้าอยู่ดอกว่า อัน16นี่ที่เฮาลงกันวันที่16นี่เนาะให้ซื้อถัดลาวก่อน
ค่ะ
อืมก็ออกอีหลีดอก เอายายยายอันฝันอัน3 700มาเนี่ยฝันจังไดก็
สามเกตลอยมาเนี่ยคือว่าผู้นั้นเพิ่นสิมาแม่นบ่เพิ่นเพิ่นเลยปล่อยตัวนี้มาก่อน ตัวนี้จักมันมาแต่ไสมันลอยมานำอากาศ
อืม
มานำอากาศมันก็เรียงกันลองสองลองสองมาก็แดงจึ่งครึ่งเป็นคือจั่งเราปากกาแดงเรานี่ล่ะมาฮอดชื่อสายตาข่อยนี่ล่ะมาผ่านหน้าข่อยจั่งซี้ล่ะนี่ข่อยก็อยู่จั่งซี้มันก็ผ่านไปจั่งซี้งัวมาจั่งซี้หายปั๊บเลยเอ้าเลขตัวนี้แหมมันเลขสามเกตตัวนั้นแหมจนมาวาจั่งซี้แหมเลขสามเกตตัวนี้แดงจึ่งครึ่งพะนะว่าจั่งซี้ล่ะเว้าอยู่ผู้เดียวอีกพร้อม
อืมอืมเริ่มปรับจดไว้เนาะ
เออ ก็เลยฝากจดไว้อยู่นั่นจดไว้พร้อมพุ่นนี้อย่าลืมมาเพื่อว่าสมองบ่ค่อยดีนะเว้าถึง
เฮามาทายวันพฤหัสได้เนาะไม่ตื่นเนาะ37 ตัวนี้เนาะ
เออวันพฤหัสมื้อข่อยมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ วันพฤหัส
อืมวันศุกร์เพิ่นก็มาฝันใหม่อีกทีหนึง
ค่ะ
เออ
นะครับ
มื้อมื้อมื้อนั้นมันมันออกสามเก้าแม่นบ่บัดนี้ก็เลยไป อั่นเขาว่า เขาว่าวันฝากนำพ่อใหญ่หมาน
ค่ะ
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็มาถามพ่อใหญ่หมานพ่อใหญ่หมานเจ้าฝันหยังบ่บ่คือว่าบ่นี่บัดนี้ก็เลยมาคิดว่าน้องข้อยก็โทรมาไปหาหมอ อันนี้บ่ตัวตัวสิบ่พ่อใหญ่หมานสิบ่ได้ฝันสิบ่ได้บอกข้อยนั่น จนหมู่เจ้าก็บ่ได้แม่นบ่ซั้น
ผมก็นำไม่ได้วันพุ่นน่ะเหมือนมานำอยู่ได้สามเก้าน่ะ
ยายไพบ่อยู่
เออพ่อเขาไปหาหมอมื้อนั้นนี่นี่บ่อั่นว่าปริมาณบ่ฝัน
อย่าให้ไปอยู่
มันเลยบ่ได้จักคนนี่มันบ่คันหมอรวย
ครับ
มันมีแนวตัดอยู่เดะ
เมื่อนั้นมาเลิกกับมาหลายรอบเด้
น้องเพิ่นโทรมาบัดนี้ มันก็เลยเป็นไปซั้นตั่ว
ยายพยายามพี่น้องทางบ้านแกนบ่
บ้านแกไปกาฬสินธุ์พู้น
มื้อนั้นยายฝันว่าอั่นเขาให้เลขสามเก้าฝากไว้นำไผมัน
39ซื่อๆนี่แหม
แสดงว่าเลขยายกำลังเข้าเล่าวดีเด้เนี่ย
แม่นอยู่เนาะ
อืม
จำได้ว่างวดงวดวันที่หนึ่ง
คันคันแม่นหมอรวยมามื้อนั้นคือได้จบเลย
แม่นแม่น
เออคันแม่นอยู่นำกันเดะนี่
คือวันที่หนึ่งเนาะเฮามาทายเพิ่นว่าเอ่อขีดตำปาดมาก่อลูกรถเพิ่น
อืม
เป็นเลขอ่าหยังก็ไม่ตื้อ
95
เก้าห้า
เก้าห้าสี่เนาะ
เก้าห้าสี่
มันเลยออกมือวันที่หนึ่งเก้าห้าออกลาวเด้
ค่ะ
อืม
มือต่อมาอีกก็มาออกสี่ห้าอีก
54
เออหาสี่อีกเนาะ
อืม เต็มๆอืม
แล้วก็มาสามเก้าเนี่ย สามเก้าแล้วมาสามเจ็ด
อืม
มีแต่ลาวเนาะ
มีแต่ลาว
เล่าวเพิ่น
มีแต่ลาวเด้อ
สี่งวดแล้ว
เล่าวเรากำลังมาแล้ว
สี่งวดเลย
คือว่าเพิ่นนับไว้เพิ่นสิพูดมาบอก
แต่ลาว
นับไว้เจ็ดงวด เพิ่นว่ายี่สิบจั่งสิจบ แต่ว่า
อืม
ได้แล้วเจ็ดบ่
มันเร่งเร่งหลายมันก็บ่ดี
เพิ่นเลงกันว่าเอาเฮาเฮาบ่ได้เลงเด้เพิ่นได้เลงเองอะ
เร่ง เพิ่นเร่งเรา
เออ
ข้อยก็เลยบ่มันฝันอิหยังกะด้ากะด้อแท้บ่ได้อยู่ได้นอน
อืม
เป็นคือจั่งฝันคือบ่ฝันนี่แหมมันน่ะเป็นสะเดิดสะเดออยู่บ่เซานี่แหม
อืมเป็นคือเพิ่นเลงให้เฮานั่นบ่
อืม อืมมันสะเดิดขึ้นอยู่บ่เซานี่
แม่ไผก็ลองคอยแหน่เด้อวันวันวันจันทร์น่ะ
หือ
ขอเลขลาวแม่ยายแม่นอยู่
ลาววันจันทร์น่ะ
อืม
ขอให้แหน่เด้อ
เออสิขออยู่บ่ล่ะ
ขอลาวก่อนสิ
ขอลาวเด้อบัดนี้ขอลาว
เราจั่งสิได้เน้น
มื้อแลงน่ะขอโลดว่าอั่นขอลาววันจันทร์เด้อว่าซั่น
อืมวันจันทร์ว่าติ
อืมเพราะว่า FC ก็สิได้ซื้อเนาะ
ขอขอ
ช่วงนี้แม่ไผกำลังมาแรงเด้อเลขลาวเพิ่น
ขอวันอาทิตย์บ่
เออ
วันจันทร์มันออก
ออกออกฝันวันอาทิตย์ก็ได้ ขอแต่ว่าให้เป็นลาววันจันทร์หมายถึงว่าเลขออกอะแหม
ค่ะ
บ่ได้ว่าเกี่ยวกับมื้อใดออกขอบ่ขอเด้ เกี่ยวว่าให้มาให้ลาววันจันทร์น่ะมันถูกเนี่ย
ค่ะขอมื้อ
อืม
เออ
ใดก็ได้ว่าแต่ให้ลาววันจันทร์
เออความหมายแค่นั้นล่ะ
อืม ก็อยากให้ได้ซุคนแหล้วก็อันใดก็ได้
เราสิได้ว่าเน้นลาวเนาะ
แม่ไผ
FC จะได้รู้จั่งซี้แหม
อืม
ผู้
ยาย
เพราะว่าแม่ไผลาวเรากำลังแม่นแล้ว
มาบอกก็บอก ผู้มาบอกก็บอกเร่งโพดจั่งซี้แหมมัน มันจั่งสิถูกบ่ถูกหั้นนะแล้วผู้บ่ได้นอนก็บ่ได้นอนมันสะเดิดสะเดอ
เอ้า
มันเป็นคือจั่งฝันคือบ่ฝันนี่แหมมันเป็น
โอ้คล้ายๆ
สะเดิดไปจั่งซี้แหม
คล้ายๆว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนี่ติ
สะเดอสะเดอเออครึ่งหลับครึ่งตื่นครึ่งมันเป็นบ่เป็นหลับเป็นตื่นหลับเป็นนอน
มันประเลงได้ย้ายลาวเนี่ยมัน
ลาวมันออกดูเลยยาย
ลาวเว้นเด้วันจันทร์วันพุธวันศุกร์
อืมมันนำ
จันทร์พุธศุกร์มันนำ
อืมแม่ สังเกตว่ามีเขียวหน้ากับฝันเกือบเสมอกันเพราะว่าหยังเพราะว่าผู้ใดฝันเลยลาวมันสิฝันดูถ้าไม่เกว่าฝันเกือบเสมอว่า
อืม
มันนี่เป็นจังซี่ลักษณะนี้แหละคนฝันเลยลาว
อืม
มันสิฝันเกือบเสมอ
เพราะว่ามันออกดู
จั่งว่ามันเป็นจั่งใด
เพราะมันมันเขาจะให้ก้อนมือหนึงสิกับมือต่อมาก็ฝันสินะมันสิเป็นลักษณะนี้แหละสังเกตแล้วหลายคนอยู่
อืม นั่นล่ะ อืม
จันทร์พุธศุกร์
ไม่เขียวไม่เก๋เนี่ยบางคนที่ผู้ใดฝันเลยลาวเนี่ยมันสิฝันทีเลยแบบย้ายคือกันเรื่องนี้แม่ไพ่กำลังมาเรียกลาวเด้อนะครับ
อืม
ฝันว่าย้ายมันขึ้นเนี่ย
มันก็มาให้วันพฤหัสเนาะก็มาออกวันศุกร์แม่นบ่ซั้น
ฝันไปมันขึ้นน่ะ
บ่มันคืนบ่ทันฝันเลย
อืมก็มีแต่เมื่อวานเนาะท่านออกเนาะ
มันก็บ่ได้นอนเนาะ
ค่ะ
มันเป็นจั่งใดมันเป็น
แม่นบ่
สะเดิดสะเดอวันศีลใหญ่แฮ่งบ่ได้นอนคัก
อืม
เอานะครับแม่ไพ่ท่านได้ฝันเด้อนะครับมื้อนี้อืมก็เลยมีแต่เลขที่เพิ่นมาให้ล่าสุดนี่เนาะมือตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ห้าเก้าหกกับหกศูนย์เด้อนะครับ เพราะว่าให้กัน โอ้คนต้องแก้ไม่ได้อแม่ตุ้ยเนี่ยเดี๋ยวแก้ไม่เกินเอาเบรกเบรกเอานะครับโชว์ตัวเลขเด้อนะครับของแม่ไพ่ว่าตาม อันที่เพิ่นฝันก่อนเนาะฝันล่าสุดที่ท่านได้ออกเนาะแม่ไพ่ฝันว่าได้ก่อนล่าสุดเนี่ย
ล่าล่าสุดก็ฝันว่ามันลอยมานี่ล่ะ
อืมว่าแม่น
อันใด
ที่เพิ่นยังเอาใส่หนังสือมานี่แม่นไหม
โอ้เนี่ยเพิ่นเอาใส่สมุดมาเพิ่นมาสอดใส่ประตูเพิ่นเลยเอามาให้เราอ่านเบิ่งเพิ่นสอดแล้วเพิ่นก็หันหลังไปดอกเพิ่นเลยมาอ่านเบิ่งก็เลยเห็นเลขนี่ล่ะ
ตัวใดก่อน
หกเก้าหยัง
จำได้ไหม
อืม
ห้าเก้าหกเนาะ
ห้าเก้าหกห้าเก้าหก
กับหกศูนย์เนาะ
แม่นกับหกศูนย์มันเลยเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่
ผู้เฒ่าก็สิ
ค่ะ
ซ้ำเบิ่งอยู่นี่
ครับผู้เฒ่าก็หลงหลงลืมลืมเนี่ยแต่ว่าหมู่บ้านเขาจดเขาทายทำไปแล้วเนาะ
เออมันหลง เมื่อวานมันก็ชาท่านอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอันมันท่านออกอาจจะเป็นของวันที่สิบสามก็ได้เพิ่นว่าว่าเพิ่นมาบอกต่อกันแม่นความหมายแม่ตุ้ย
ค่ะ ค่ะ
แม่น
คือเพิ่นมาบอกสามเจ็ดไว้แล้วเพิ่นก็มาบอกต่อเลยนะ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าถ้าเขาก็ตามอีกทีหนึงวันจันทร์ว่าแม่ไพ่เพิ่นสิฝันใหม่บ่
เออ
สำหรับเลขล่าแล้วเนาะ
อืม
ห้าเก้าหกเด้อนะครับกับหกศูนย์ตามต่อนะครับ ในวันที่สิบสามตุลานะครับมาเลยตัดให้ห้าหกห้าห้าหกแล้วก็หกหกเก้าหกห้าเก้าหกศูนย์เนี่ยกันเก้าศูนย์น้ำเนาะนะครับ
ค่ะ
แม่น
ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ อันนี้ที่ตรงซื้อนี่เป็นตัวสีแดงเลยแต่แม่
ตัวสีแดง มันอยู่ในมัน
คือกันกับร้อยมากเลยเห็นบ่
แม่นมันอยู่ในสมุดสิแม่นเพิ่นให้มาเพิ่นก็สิเขียนมาให้จั่งใดล่ะบ่รู้
มีมีทั้งหกศูนย์ทั้งห้าเก้าหกนี่บ่
อัน 60กับมัน596นี่ล่ะกับ 60นี่
อืม ก็บ่แน่เนาะแม่ไพ่เนาะ
ป้อนใส่ประตูนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยเนาะหาเพิ่นให้สามเจ็ดมาแล้วก็ให้มาต่อเลยสิแม่
ค่ะ ช่วงนี้ยายไพว่าเพิ่นอยากเร่ง
เขาอยากเลี้ยง
เอาเพิ่นอยากเลี้ยงนั่นล่ะซ้ำเบิ่งนั่น
เร่งแบบบ่ได้นอนเลาว่า
ลาวกำลังแม่นช่วงนี้ลาวเราสมเก่ง
เนาะ เราเราต้องจอบลาวให้มันได้
เออเขาต้องจอบลาวแม่ไพ่เด้อครับบัดนี้
ทดสอบ
ค่ะ
แม่น
FC บางคนก็อาจจะมั่นใจเลข
เบิ่งก่อน เขาเจ้าบ่ทันรู้แหม
เออบัดนี้มันเริ่มมั่นใจแล้วว่าบัดนี้เพิ่นมาให้ลาวแม่ไพ่แล้ว
ค่ะ
อืม
เฮาก็ติดตามกันนี่ว่าลองดูเด้อครับบัดนี้เพราะว่าบัดนี้สิเป็นลาวเด้อบัดนี้ของแม่ไพ่เนาะ
มันเป็นลาว
บัดบัดนี้ของของของผู้นี้เพิ่นมาเข้ากันอีกไหม
อืม
เนาะ
นะครับ อืมก็ถือว่าเป็นตำลาวเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืม
เขียนว่าตำลาว
เดี๋ยวพี่น้องสิงง
อืม
เพราะช่วงนี้ลาวเรากำลังมาแรงเลยไพ่มาตั้งแต่ปีใหม่แต่วันมันเอาแม่นมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพู้นล่ะ
หนึ่งแล้วก็มาเก้าหาหาเก้าเนาะแล้วก็มาสี่หาเนาะในรถรถเนาะ
อืมสี่ห้าแล้วก็มาสามเก้า
แล้วก็มาสามเก้าแล้วก็มาสามเจ็ดเนี่ยนะครับ
สามเจ็ด
อืมกำลังแรงเลยช่วงนี้แม่ไพ่อ่ะนะครับก็ถือว่าตามให้ด่วนๆสำหรับแม่ไพ่เนาะ
จ้ะ
เลขตัวนี้ว่าเนี่ยเพิ่น
ตามให้แหน่ให้ได้ซื้อนำแหน่
อืมว่าเนี่ยนะครับเลขตัวนี้เพิ่นให้ต่อกันเลยกับสามเจ็ดเนี่ยให้เพิ่นบ่ฝันใหม่ก็เอาตัวนี้เลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะเพราะว่าให้ต่อกันเลยเนาะ
ก็สิแม่นตัวนี้ตั่ว
อืมให้เพิ่น
เพราะว่ามันมันมันย้ำใกล้กันอยู่ไหม
ครับวันจันทร์ให้เพิ่นบ่ฝันใหม่คือตัวนี้
ค่ะ
ให้ฝันใหม่ก็ต้องค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
เนาะแต่ทีนี้เราก็ตามตัวนี้ก่อนนะครับ
ค่ะถ้าว่าฝันใหม่ก็ตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ถ้าฝันใหม่ก็จั่ง อือ
โชว์เนาะทีหนึ่งเนาะ อ้าวนะครับแม่ไพ่นะฝันนะครับ
ค่ะ
เห็นผู้จากที่ผู้เข้าล่ะ ผู้ที่ให้สามเจ็ดนี่แหละมาหน้าบ้านนะครับ เอาหนังสือมาให้ก็เลยให้แม่ไพ่แม่ไพ่เลยไปเปิดเบิ่งเห็นเลขเก้าห้าเก้าหกสีแดงกับหกศูนย์เนาะ
ค่ะ
สีแดงเลยนะครับ อืมเอารถกับกันให้น้ำเป็นเก้าศูนย์น้ำนะครับ ตัดให้สามตัวคือห้าหกหกหกเก้าหกแล้วก็ห้าเก้านะครับ อืมแต่ขอโทษขออภัยซี่จะหน่อยเด้อเพราะว่าแม่ไพ่แม่ไพ่เราสิว่าฝันมาหลอนมาเลย
ค่ะ
ก็คือผู้เฒ่าเนาะนะครับอืมเพิ่นว่าว่าหลอนมาได้เฮาก็ก็สิพยายามสอนเรา
ค่ะ เลาฝันจำได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะแม่ไพ
อืมครับ
มันหัวจำบ่ดีก็ได้ได้เขียนไว้
อา
อืมครับผม
ฝันแล้วฟ้าวเขียนเลยบ่
ฟ้าวเขียน
เสานี่ไล่แล้ว
ค่ะ
เสาเฮียนไล่มาให้แล้ว
เขาเขียนแต่ว่าไล่กันฝันถ้าฝันดู
เออเสียแต่ตัวเลข ฝันว่าได้จดใส่เสาเรือน
มันมันหัวจำเจ้าของบ่ดี
อ้าว เอาเด้อพี่น้องอย่าว่าบ่ซื้อน้ำเด้อนะครับแม่ไพ่กำลังแม่นเด้อเลขเล่าเนาะ
เออเลาก็ฉลาดปานนั้นล่ะฝันบัดใดก็จดไว้เนาะมัน
อืม
มันมันสมองเจ้าของบ่ดีมันจำบ่ได้ฝันเราก็ลืมไปจังซี่นะมันเลย
สิลืม ค่ะ ค่ะ
ๆครับ
นั่น
เราต้องฟ้าวเขียนไว้ว่าติ
ก็เขียนไว้เวลาฝันต้องให้เมียขึ้นต้องนั่นตัวโอ้กูได้เรียกตัวนี้ฟ้าวขึ้นมาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อนะครับสำหรับในทางแม่ไพ่
ค่ะ ค่ะ
เล่าวกำลังแม่นช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ จดไว้เขียนไว้ซื้อไว้เลขข้างดีนะครับแล้ววันนี้ก็ตามวันจันทร์ทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ่าชูชมกันมานะแม่ไพ่เด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ